Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองเพราะเป็นการต่อยอดจากตระกูล Land Cruiser ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและความทนทาน แต่ครั้งนี้ถูกปรับโฉมให้มีขนาดกระทัดรัดลงเพื่อรองรับการใช้งานในเมืองมากขึ้น โดยยังคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ความหรูหราและสมรรถนะในแบบฉบับ Land Cruiser อย่างครบถ้วนการเปิดตัวของรุ่นนี้ถูกคาดหวังอย่างมากกว่าจะเข้ามาตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่หรูหราคล่องตัวและประหยัดพลังงานเหมาะทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้สะท้อนถึงความดุดันและความพรีเมียมในสไตล์ Land Cruiser แต่มีขนาดที่กระทัดรัดและเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่า กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมเส้นสายโครเมียมดูหรูหราและล้ำสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความทันสมัยและให้การส่องสว่างที่ชัดเจน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสมบุกสมบันในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่คมชัด สะท้อนความแข็งแรงและความสง่างาม ขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวให้ความรู้สึกโมเดิร์นและหรูหราไปพร้อมกัน ห้องโดยสารภายในของ Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนสนใจ ภายในถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยเหมือนรถ SUV ระดับพรีเมียมเบาะนั่งทั้งหมด สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นหนังคุณภาพสูงและวัสดุ soft touch ทั่วทั้งห้องโดยสาร คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความบันเทิงระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมถึงโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งแถว สอง และแถว สาม สามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ระบบปรับอากาศแยกโซนให้ผู้โดยสารทุกแถวได้รับความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและอบอุ่น ในด้านสมรรถนะ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมขุมพลังไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน โดยจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้สมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี จะถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้มีทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคง ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นแม้บนเส้นทางขรุขระ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยมากขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก อาจเปิดตัวที่ช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหกแสนถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาท ซึ่งถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์หรูหราสมรรถนะไฮบริดเทคโนโลยี ความปลอดภัยขั้นสูง และความอเนกประสงค์ที่รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่ SUV ขนาดกลางธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความประหยัดที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคใหม่อย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหา SUV เจ็ด ที่นั่งที่ครบเครื่องทางด้านการใช้งาน ความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเมื่อเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก